สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านวันนี้เรามาที่บ้านกุดนาแก้วครับขุนหาญศรีสะเกษครับอันนี้ก็บ้านมาดามเช่นกันนะครับผมบ้านหลังนี้หน้ากว้าง สิบสามเมตรห้าสิบครับผมพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าตารางเมตรท่านผู้ชมประมาณตอนนั้นคือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทครับท่านผู้ชมครับเรามาดูว่ามีอะไรบ้างทำไมงบประมาณแบบนี้นะครับบ้านหลังนี้ไม่ต้องการความสูงมากเพราะว่าเขาจะให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะครับก็เลยทำนี่ครับเป็นที่เตี้ยๆครับบันไดแค่สามขั้นเองแล้วก็มีที่วีลแชร์ขึ้นมาด้วยนะครับระเบียงกว้างๆแบบนี้ความกว้างระเบียงนี้ประมาณสองเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมความยาวระเบียงมากเลยครับ ประมาณแปดเมตรเลยครับท่านผู้ชมครับเรามาดูข้างในกันดีกว่า ความลึกของบ้านหลังนี้คือ สิบเอ็ด เมตรครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้ถ้าดูจากมุมสูงคือแบบทำเต็มที่ทำเต็มที่ดินหมดเลยครับเพราะว่าที่มีแค่นี้แต่ว่าเขาต้องการฟังก์ชันประมาณนี้เลยนะครับ แยก ประตูอันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นงานเพิ่มจากสัญญานะครับผม ลูกค้าสั่งต้องการประมาณนี้ครับ เข้ามาปุ๊บท่านผู้ชมห้องรับแขกห้าเมตรคูณเก้าเมตรครับท่านผู้ชมครับนี่ห้าคูณเก้าครับท่านผู้ชมลึกมากๆครับบ้านหลังนี้สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับครัวแบบนู้นเลยครับตามแบบจริงๆจะมีครัวกั้นตรงนี้มีมีห้องกั้นครัวนะครับแต่ว่าลูกค้าหลังนี้ต้องการเอาความโล่งโล่งหมดเลยครับเขาไม่ไม่ต้องการกั้นครับก็เป็นอีก texture หนึ่งก็คือโล่งๆเรียบๆดีเพราะว่า เขาบอกว่า ด้านหน้าที่มุมสูงครับจะเป็นบ้านเก่าของพ่อแม่เขาครับอาจจะทำครัวที่นู่นหรือฝรั่งมาก็มานอนแล้วก็กินในนี้ครับดูง่ายๆดี ดูจากมุมสูงท่านผู้ชมหลังนี้ มีโซลาร์เซลล์ด้วยครับท่านผู้ชมครับเป็นหลังแรกที่ผม put โซลาร์เซลล์ในสัญญาที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือมีโซลาร์เซลล์บนบ้านท่านผู้ชมแต่ว่าเสียดาย ที่เราถ่ายอยู่นี้ครับไฟยังไม่มาเพราะว่าขอมิเตอร์ยังไม่ได้ครับขอมิเตอร์ยังไม่ได้ช่วงนั้นเห็นบอกว่ามิเตอร์ยังยังไม่พอกันก็เลยช้านิดหนึ่งสำหรับไฟก็เลยไม่ได้ดูระบบไฟที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ ผมอยากเห็นนี่ครับไอ้นี่โซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับผู้ชมนี่ครับนี่คือตู้ควบคุมของมันนะครับที่ต่อมาจากตู้ควบคุมปกติครับท่านผู้ชม ข้างบนนั้นคือโซลาร์เซลล์ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ห้า เค ครับผู้ชมครับท่านใดสนใจเรื่องราคาอยากให้เราไปติดตั้งให้หรือว่า add ในสัญญาครับศรีสะเกษสร้างบ้านจัดได้ครับผู้ชมครับบ้านหลังนี้อย่างที่บอกครับผู้ชม งบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านราคาเริ่มต้นนะครับไม่รวมโซลาร์เซลล์ยังไม่รวมประตูครับผมโซลาร์เซลล์จะออกมาเป็นยังไงครับส่วนตัวผมผมเคยเอ่อคือเราอาจจะมุมมองไม่ดีว่าเอ้โซลาร์เซลล์มันมีไหม้ไหม้หรือเปล่าสมัยก่อนนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรสมัยใหม่มาครับผมก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับก็เลยลูกค้าเขาอยากได้ครับก็ลองมาติดดูครับให้ระบบมันสมบูรณ์ครับผมอาจจะมีเวลามารีวิวมาดูหลังการใช้แล้วแอร์นี่ครับที่จะใส่นี่ครับแอร์ที่ใส่มาเนี่ยนะครับสามเครื่องนี้ในห้องต่างมีแอร์สามเครื่องนี้มีไฟบ้านประมาณนี้ ไฟ ห้า เค นี้ มันเหมาะหรือเปล่าครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้าลดลงขนาดไหนเพราะว่ามันจะเป็นเปิดโลกทัศน์สำหรับการสร้างบ้านเปิดโลกทัศน์ในการเอาพวกโซลาร์เซลล์มาใส่เพราะบ้านเราแดดดีดีครับท่านผู้ชม เสร็จจากห้องนี่ครับบนห้องโถงนี่นะครับเรามาดูห้องนอนใหญ่กันครับ นี่ครับและห้องหลักๆคือ ห้าจุดห้าคูณสี่ เมตรครับท่านผู้ชมครับ ลูกค้าก็ได้ ติดผ้าม่านติดอะไรเรียบร้อยแต่ว่าแอร์ก็ติดแล้วนะครับแต่ว่ายังใช้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ภายในห้องนี้จะออกโทนสีครีมครีมเหลืองๆนิดนึงครับออกครีม ครีมครับท่านผู้ชมแล้วก็ห้องนอนใหญ่ห้องนี้ครับมันก็จะมีห้องน้ำเป็นตัว เป็นคอนเซปต์หลักๆเราไปดูห้องน้ำกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมสองเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมครับห้องน้ำแล้วก็กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้แล้วนะครับน้ำเดี๋ยวผมดูว่าน่าจะเข้าแล้วนะครับน้ำเข้าแล้วครับแต่ว่าไฟยังไม่เข้าครับ เราก็จัดที่วางของให้เรียบร้อยสวยงามอย่างดีครับ ถ้าเกิดลูกค้าเราบินมาจากต่างประเทศครับอยู่แถวยุโรปนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่แถวฮอลแลนด์หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มาใช้ได้เลยยกเว้นไฟครับผู้ชมถ้าไฟมาติดตั้งผมก็อยากมาดูเหมือนกันครับว่าพอติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วมัน work ใช่ไหมมันดีใช่ไหมแอร์ที่ใส่นี่คือ สมบูรณ์แบบใช้ได้ไฟไม่กระตุกใช่ไหมค่าไฟลดจริงไหมครับแล้วก็อย่างไฟขนาดนี้ท่านผู้ชม ห้า เค นี่คือเราจะใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงแล้วก็สลับไปใช้ไฟบ้านปกติอยากรู้ท่านผู้ชมยังไงก็เดี๋ยวเรามีข้อมูลยังไงเราจะเรื่องอะไรดีๆเราจะมานำเสนอในคลิปถัดไปครับกดติดตามช่องศรีสะเกษสร้างบ้านเอาไว้นะครับ มาที่ห้องนอนที่สองครับท่านผู้ชมครับ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับห้องนี้ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ ถัดไปที่ห้องนอนที่สามครับ นี่ครับผมว่าก็สามเมตรห้าสิบเช่นกันครับสวยงามแต่ว่าที่แปลงนี้ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้ามีที่เท่านี้จริงๆลงได้แบบนี้จริงๆครับเพราะว่าลูกค้าต้องการบ้านใหญ่แต่ว่าที่ดินมีเท่านี้ครับแล้วก็เลยจัดให้ประมาณนี้ครับ ถัดมามาที่ห้องน้ำที่สองครับ ห้องน้ำห้องนี้ลูกค้าไม่ต้องการที่กั้นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อแม่ของเขาอาจจะต้องใช้รถเข็นนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยไม่ต้องการที่กั้นแบบเข็นรถเข้าไปเลย อาบน้ำอาบท่าในนี้ได้สะดวกสบายครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้คอนเซ็ปต์คร่าวๆคือปลูกไว้สำหรับคนผู้สูงวัยด้วยนะครับเพราะว่าสังเกตจากการวางห้องน้ำที่ไม่ต้องการที่กั้นนะครับแล้วก็มีทางวีลแชร์ขึ้นแล้วก็บันไดที่ไม่สูงนะเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อแม่เขาสูงวัยแล้วนะครับอันนี้คือโจทย์แล้วก็ฟังก์ชันหนึ่งสำหรับสังคมไทยเลยนะครับเพราะว่าต่อต่อไปบ้านเรานี่ครับจะมีผู้สูงอายุมากขึ้นครับการออกแบบบ้านต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับการออกแบบบ้านก็ต้องมีโซลาร์เซลล์แบบนี้หรือเปล่าถ้ามันตอบโจทย์จริงๆครับมันคุ้มค่าจริงๆครับผมมองว่าต่อไปโซลาร์เซลล์คือทางเลือกที่คุ้มและดีอีก โจทย์หนึ่งของเราเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่เห็นสีบ้านหลังนี้แล้วนะครับภายในอาจจะไม่แจ่มเท่าไหร่เพราะไฟไม่มีนะครับผม สีครีมครีมเหลืองๆนั้นเบอร์ศูนย์เก้าแปดขีดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมและสำหรับสีภายนอกสีเทาอ่อนๆนั่นนะครับก็จะเป็นสีเบอร์หนึ่งสามเก้าขีดสองนะครับผมสำหรับเทาเข้มๆนั้นนะครับผมก็จะเป็นเบอร์หนึ่งสามเก้าขีดห้าครับท่านใดสนใจแวะที่ช็อปเบยคูทั่วประเทศได้เลยครับรับประกันได้สีตามนี้ครับไม่ต้องไปลองให้เสียเวลาให้เสียเงินด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่าท่านมาใช้สีเบยคูเท่านั้นเองครับ บ้านหลังนี้ครับผู้ชม กว้าง สิบสามเมตรห้าสิบครับลึกประมาณสิบเอ็ดเมตรท่านผู้ชมพื้นที่จริงๆประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรท่านผู้ชมครับงบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านครับท่านไหนสนใจโทรหาผมได้ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผมเรายินดีรับใช้ครับบางท่านอาจจะมีเครดิตครับไม่มีเงินสดเราพาไปกู้ธนาคารโดยที่ท่านไม่ต้องจ่ายเงินสักกระบาทเลยครับรับประกันว่ามีเงินทอนด้วยครับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับฝากติดตามเพจศรีสะเกษสร้างบ้านครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ